สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราแวะมาเล่นเกมภาพสวยๆ อย่าง WuXia Online กันนะคะสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมแนว Idle RPG ปกติแล้วเวลาเราเล่นเกม Idle เนี่ยส่วนมากเราก็จะเจอแบบภาพสไตล์อนิเมะแบบตะวันตกหรือไม่ก็สไตล์ญี่ปุ่นใช่ไหมคะเพื่อนๆ แต่ว่าเกมนี้นะคะจะเป็นแบบจีนกำลังภายใน ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยเปิด store นอกมาก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ให้เราเลือกหลายเซิร์ฟเลย ถ้าเกิดว่าเข้ามาเล่นใหม่นะคะเพื่อนๆ ก็นี่มีเซิร์ฟเวอร์ใหม่ให้เราเข้ามาเล่นได้นะคะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเพิ่งลง store ไทยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็พร้อมกับอัปเดตภาษาไทยให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่าย ๆด้วย โอเค เราเข้าไปลุยพร้อม ๆ กันเลยนะคะ เข้ามาแล้วเจอกับหยางซูซู จะมีเรื่องราวสนุกๆด้วยนะคะเกมนี้ มาแล้วก็ตั้งชื่อตัวละครกันก่อนเลย ออน เซ่ไปพร้อมลุยแล้วจ้า ถ้าเกิดใครชอบอ่านเนื้อเรื่องนะคะ เพื่อนๆสามารถมาติดตามเนื้อเรื่องเกมนี้กันได้
ตวัดดาบสะบั้นเมคา
นี่ฮีโร่ตัวแรกนะคะที่เราจะได้รับเข้าทีมนี่ก็คือ
เหยียบวายุสถานน่านน้ำ ชูดาบร่ายรำ
กัวชิงเทาโอ้เกมนี้มีเสียงพากย์ด้วยนะคะ ได้ไปดูการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้พร้อมๆกันเลยนะคะ
ข้าจะชี้แนะเจ้าสักหน่อย
นี่เลยเริ่มจากการจัดทัพนะคะ นี่ก็คือฮีโร่ของเราเพื่อนๆ
ให้ข้าลงสนามเถอะ
กดแล้วก็จะวางตำแหน่งในทีม รู้สึกว่าในทีมเนี่ยจะมีตำแหน่งทั้งหมด 5 ตำแหน่งที่เราสามารถเอาฮีโร่ลงได้นะคะเพื่อนๆ
เข้ามาเลยสิ
กดที่ความท้าทายเพื่อต่อสู้กันเลย
แตะเพื่อปล่อย skill ไม้ตาย
แล้วก็สามารถใช้ skill ท่าไม้ตายได้นะคะ นี่ โอ้ เอ้ยเล่นง่าย เล่นง่ายตามแบบฉบับสไตล์เกม idle เลย
คนผู้นั้นคือใครกัน
ชนะแล้วจ้า
เหตุใดสู้ไม่ถึงสองกระบวนท่าก็หนีเสียแล้ว
โอ้แต่ละคนเนี่ยจะมีสำนักดาบที่แตกต่างกันด้วยนะคะเพื่อนๆ
พวกเราไปกันก่อนเถอะ ข้าปลูกโบตันด้วยตนเอง
ถ้างั้น
ออกดอกงดงามละมุนหอม
อุ๊
รับใช้จักรพรรดิอย่างใกล้ชิด
รู้สึกว่าตัวละครบางตัวจะเป็นภาษาไทยด้วยล่ะ
จิตมิวายหมองเศร้าโศกตรม
เสียงพากย์อะใช่ไหม
เดินต่อไปเพื่อสำรวจกันก่อนดีกว่า
เยี่ยมเลย ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นภาษาจีนเท่านั้นนะคะ
เจ้ามาสาย
เฮ้ยเสียงพากย์ไทย
ต้องกำจัดหัวขโมยพวกนี้ให้ได้
โอเคกำจัดหัวขโมยพวกนี้เลย
ข้ามาช่วยแล้ว ข้าจะคอยช่วยอยู่ข้างหลังีนะ
โจมต รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัวเวทนะคะ เราจะต้องย้ายเขามาอยู่ในตำแหน่งด้านหลัง ยืนยัน
ร่วมแรงร่วมใจลุยไปด้วยกันเลย
เรียบร้อยแล้วจัดทีมเรียบร้อยแล้วก็ต่อสู้กันเลย โอ้ชนะแล้วนะคะ
แม่ทัพหลิน อยู่ที่นี่เองหรือ เราตามหาท่านมานานแล้ว
น่า โอ้โหเสียงภาคอย่างเท่อะ ตอนนี้เราเปิดฟังก์ชันใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆก็คือโรงเตี๊ยมรวมตัวจอมยุทธ
ไปเกณฑ์จอมยุทธใหม่เถอะ
เอาล่ะ
ใช้ป้ายเกณฑ์พล
ไปเกณฑ์พลที่โรงแรมจู้อี้นะคะ
จะเป็นใครกันนะ
ใครที่จะได้มาอยู่ทีมเรา โอ้โห ลุ้นเลย เห็นหน้าตู้แล้วแบบโอ้โหฮีโร่เท่ๆเพียบเลยนะคะ ไอ้ทำไมภาพไม่ขึ้น มาแหม่น่าเสียดายจอเราภาพตอน cutscene มันไม่ขึ้นนะคะเพื่อนๆโอ้
ไฟลุกโชนและดาบปะทะกัน สู้ศึกไม่หวั่นแม้ชีพวาย
เอ้ยใคร
อาชาทยานธงโบกสะบัด
น่ะ ฮีโร
เสื้อผ้าโชก่เลือดย้อมทารา
จอมยุทธนะคะตัวนี้
ได้จอมยุทธใหม่
หลินชุง จอมยุทธใหม่นี
นานานาเลเวลให้เขาสักห่น่อยเถอะ
ข้าเก่งการโจมตีแบบประจันหน้า ให้ข้าอยู่แถวหน้าจึงดีที่สุด
อ๋อตัวนี้จะเป็นตัวโจมตีระยะประชิดนะคะ
กดค้างเพื่ออัพเลเวลอย่างรวดเร็วตอนให้จอมยุทธเถอะไปท้าทายกันต่อเลย
เราสามารถมาอัปเกรดจอมยุทธของเราได้ อัปเกรดแล้วก็ สามารถติดตั้ง skill ใช่ป่ะอันนี้ skill เนาะ ติดตั้งพวกชุดพวกอะไรนะคะถ้าเกิดเรามีเนี่ยเขาก็จะติดตั้งให้อัตโนมัติถ้าเรากดปุ่มเมื่อกี้นี้แล้วก็
เดินต่อไปเพื่อสำรวจกันก่อนดีกว่า
พร้อมที่จะไปลุยกันต่อแล้ว
จอมยุทธโปรดจัดทัพเถอะ
จัดทัพกันเลยโอ
ให้จอมยุทธคนนี้เข้าร่วมด้วยสิ
้ มา ฮีโร่ใหม่ของเรานะคะ มีระบบนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเรารวมพลทหารที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยก็จะสามารถได้ buff เพิ่มนะคะส่วนมากก็จะเป็น buff โจมตีนะคะเพื่อนๆนี่เลยกลุ่มเดียวกัน5คนเนี่ยพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นถึง 25% เลย โอเค ลุยเลยสิจะรออะไรฝั่งนู้นมีแค่คนเดียว รุมโลด มีการแพ้ทางชนะทางธาตุด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยก็จะต้องมีฮีโร่หลายๆตัวนะคะก็คือเหมือนกับรวบรวมกำลังพลให้ได้เยอะมากที่สุดนั่นแหละแล้วก็
ไม่นึกเลยว่าจะมีชาวยุทธมาก
เน้
แล้วยิ่งองค์ชายเทียนหู
นได้หลายๆตัวไว้ก่อนแล้วก็
แล้วแม่ทัพหลินรู้หรือ
คนผู้นี้ลงมืออย่างโหดเหี้ยมและเด็ด
มาเน้นจัดทีมที่เรารวม buff ได้เยอะที่สุดนะเวลาแบบไป PVP อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเชื่อได้เลยว่าถ้ามีการแพ้ทางชนะทางเนี่ยบางด่านอะถ้าเราไม่มีตัวที่ชนะทางเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถผ่านได้มีรางวัลล็อกอิน7วันด้วยนะคะเพื่อนๆเราอยากไปลุยด่านต่อแล้วสิ
คงจะอยู่ข้างหน้าไม่ไกล
วิก็ท่าทางนี้ก็น่าสนุกดีนะวิแย่แล้วฝั่งนู้น มีคนเยอะกว่าเราอย่างนั้นเหรอ เราจะเอาชนะได้ไหม เพื่อนๆลองดู การต่อสู้นะคะ เพื่อนๆเราสามารถเปิดระบบการใช้ skill อัตโนมัติได้ แล้วก็สามารถเร่งระยะเวลาในการต่อสู้ในด่านได้ด้วยนะคะ
ว้าว สมคำร่ำลือจริงๆ
ว้า ว ชนะแล้ว อุ๊ย ตัวใหม่ที่ได้มานี่ MVP เลยนะ สำหรับ damage เฮ้ยชอบอะตัวละครที่ได้มาเมื่อกี้ เท่จริง เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันไปสักพักหนึ่งเพื่อนๆ เราอยากลุยด่านเพื่อที่จะสะสมตั๋วกาชานะคะ เพื่อนๆคิดว่าถ้าเกิดไม่รู้นะว่าเกมนี้จะเป็นเหมือนเกม idle อื่นๆหรือเปล่า แบบว่าเล่นผ่านด่านหนึ่งอะไรแล้วอย่างเงี้ย เราอาจจะสามารถสุ่มได้สักหนึ่ง multi 10 ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย จะได้ไหมเนาะ ตัวใหม่ที่เราจะได้เจอนะคะเพื่อนๆ ตาลีหวน โจมตีแบบ AOE อุ๊ยตีหมู่ตีกระจาย แต่ว่าฮีโร่ฝั่งเราเนี่ยเพื่อนๆ มี2ตัวที่โจมตี combo กันด้วยล่ะ ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับ skill ต่างๆนะคะของฮีโร่ มันจะต้องมีตัวที่ combo ได้ ตัวที่อยู่รวมกันแล้วได้ buff อะไรอย่างนี้นะ เจอกับสำนักดาบคลั่ง ว้าว ใครจะคลั่งกว่าใคร ซัดมันโลด อุ้ย เดี๋ยวสิ ไม่ค่อยสะเทือนแล้วอะ <laughs> โอ้ย ชนะไปได้อยู่นะคะเพื่อนๆ
เอ๊ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ดูเหมือน ทีนี้ก็บอกมาได้แล้ว
นะ เนื้อเรื่องน่าสนุกเลยไปติดตามกันได้ ตอนนี้เจอกับสำนักไทจี้ บอสดูท่าทางโหดมากเลยอ่ะ เป็นจอมเวทเหมือนกันนะคะ เจอคอมโบนี้ไปสักหน่อย โอ้โห คว่ำกันไปหมดเลย เอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ซัดก่อน ซัดก่อนได้เปรียบ อุ้ยอุ้ย บอสใกล้ตาย เราก็จะตายตัวหนึ่งใครตายก่อนใครไม่รู้เมื่อกี้ดูไม่ทัน
ไม่คิดเลย นายน้อยแห่งเผิง
แต่คิดว่าถ้าเราลุยด่านแบบนี้นะคะ น่าจะแบบว่าถ้าผ่านแล้วผ่านเลย คือไม่มีการสะสมดาวเพื่อที่จะไปแบบแลกพวกของรางวัลอะไรอื่นๆอีก อันนี้จะเป็นการเติมเงินสะสมนะคะเพื่อนๆ เติมครั้งแรกนี่จะได้ตัวนี้ด้วยใช่ไหม วันที่1 อู้ ท่านผู้เฒ่า มีมือเหล็กหรือน้ำแข็งไม่รู้อะ ท่าทางจะโหดมากๆเลย จะแอบขอไปดูช่องกระเป๋าหรือพวกของแจกอะไรอย่างนี้นิดนึงนะคะเพื่อนๆ มีอะไรแจกมั่งไหมนะ นี่มีให้สะสมนี่คืออะไร โอ้ รางวัลโบนัสออนไลน์ อ้างสิทธิ์เลย อ้างสิทธิ์นี่คือกดรับรางวัลใช่ไหม โอเค และต่อไป ถนนในเมือง ถนนในเมืองนี้มีอะไรบ้างนะคะ โอ้ จะเป็นเหมือนกับกิจกรรมแข่งกัน เป็นการแข่งแล้วก็สะสมแต้มสะสมคะแนนนะคะ เราลองไหม โอเค เริ่มเลย เราต้องปาเหรอ โอ้ เอ้า <laughs> คะแนนที่ได้รับ0คืออะไรอ่ะ <laughs> เอาใหม่ได้ไหมอ่ะ เราต้องปักไปให้เจอกับตรงไหนอ่ะ นี้เหรอ ตรงนี้เหรอ อ๋อ ปักให้ไม่เจอกับดาบคนอื่น โอเค เข้าใจละ เราก็คิดว่าให้ปักโดนดาบคนอื่น โอ้ แบบนี้นี่เองอุ้ยสนุก อันนี้สนุก น่า ต่อไป ดาบเหลือ3อัน อุ้ย เกือบ อะจึบ ได้อยู่ ได้อยู่ ดาบ2อันไม่ให้เจอดาบคนอื่น อันนี้ง่าย สบายๆนะคะ เอ้ย อันนี้ต้องปา4อันไม่ให้โดนหรืองั้นเหรอ อู้ มีเวลาไหม ไม่มีเวลากำหนด เดี๋ยว มันหมุนแบบนี้เราไม่ถนัดเลยอะซืบ ซืบ <laughs> ซืบ อุ้ยเหลืออีกอันเดียว เอาตรงไหนอะเอาตรงไหนอะ ซืบ โอ้โหเฉียดฉิวแล้ว อันนี้ก็ต้องปา4อันเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ 1 2 หุยเฉียวอะปาใกล้กันเกินไปแล้วชอบเดี๋ยวมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เล็งไว้อะชึบ อุ้ยรอด อุ้ยเล่นไปแล้วอันนี้อัน1อะ2อะ3อุ้ยพลาดแล้วไปโดน ฉันเสียใจ25คะแนนอย่างนั้นเหรอ เอาอีกเอาใหม่ <laughs> แย่แล้วเพื่อนๆ เขาให้ไปลุยด่านไม่ใช่ให้มาปามีด อะไรก่อน เราสนุกกับปามีดนี่แหละ อะชึบ อะชึบอะชึบ ปากันต่อไป อย่ายอมแพ้ เย้65คะแนนแล้ว เราจะปาให้ได้คะแนนเยอะๆ อีก ที่หนึ่งเอ้ยเหลืออีกอันเหรอโถโถชับ ยา4อันอันนี้1 2อุ๊ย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 3 <laughs> อีกอันหนึ่งอาชีพอู้แย่แล้วโดน <laughs> พอแล้วพอก่อน เราไปดูอย่างอื่นกันก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> เอ้ยนี่สะสมแต้มแล้วได้ของรางวัลด้วยอู้รู้สึกว่าที่1อ่ะจะปาได้300แต้ม ของเรานี่หูทั้งที่157เนี่ย เดี๋ยวเรามาปาใหม่ <laughs> โอเคไปดูของรางวัลอย่างอื่นกันต่อนะคะ ว่าจะมีอะไรแจกบ้าง ตอนนี้หาเพชรไปสุ่มกันโอเค มีรางวัลเช็คอินอีกนะคะ อันนี้จะเป็น quest 7 วันนะคะเพื่อนๆ ให้ผ่านด่านเนื้อเรื่องหลักต่างๆ ถ้าเป็นวันที่1เนี่ย ก็ผ่านด่าน 4-20 นะคะ เพื่อนๆ ซื้อของที่ตลาดเข้าร่วมกิลด์อะไรอย่างนี้นะคะ และต่อไป อันนี้จะเป็นกิจกรรมล็อกอิน 7 วันที่เมื่อกี้แว็บขึ้นมาทีนึงแล้วเรายังไม่ได้ดูนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีป้ายรับสมัครวันที่ 2 ได้ตัวละครด้วยนะคะนี่เลย
สัตธรรมสูงส่งกระจ่างจิต กายสงบไม่ไหวติงในโลกล่า
ตัวอารักขานะคะ เป็นตัวโล่นั่นเอง แล้วก็จะมีชุดเกราะให้ด้วยในวันที่ 3 วันที่ 4 มีป้ายอัญเชิญเฉพาะด้วยนะคะ วันที่ 5 มีบัตรเลือกจอมยุทธได้ ว้าว วันที่ 6 นะคะ จะแจกเป็นตำลึงทอง และวันที่ 7 จะสามารถเลือกจอมยุทธแบบโจมตีได้ 1 คนนะคะ ก็จะมีนี่เลย 3 กลุ่ม เจ๋งทุกตัวนี่ เดี๋ยว <laughs> เลือกไม่ถูกอีกแล้ว แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เราเลือกเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ต้องเลือกหรอกเล่นไปให้หมดครบทุกอันนี้แหละ นี่ ของรางวัลแตะครั้งเดียวก็ได้เพียบ เก็บให้หมด เก็บให้หมด วันที่ 1 ไปแล้ว 2 เรียบร้อย 3 4 5 6 7 ก็จะมีพวกป้ายอัญเชิญขุนพลอะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ จั่วเซียมซีได้ เอาสักทีนึงไหม ดวงดีสุดจะได้นี่เลยนะ ตัวแท้งเลยนะคะ มา ขออันสีทองโธ่ อันธรรมดาสุดเลยนี่อันเนี้ย <laughs> แล้วจะจั่วต่อเนี่ยเราต้องมีแต้มใช่ป่ะเอ้ยเรามีอยู่นะเอาต่อเลย จั่วต่อเลยเผื่อจะได้อันยาวสุดดีโชคดีโธ่อันธรรมดาอีกแล้ว เหลืออีก2ทีดูซิจะได้ไหม สีทองโธ่ ไม่ได้อีกแล้วขออีกทีขออีกทีเอาจั่วต่อไปมัน200แล้วเหรออุ้ยงั้นเดี๋ยวต้องไปหาจำนวนอันนี้มาเพิ่มนะคะเพื่อนๆสัญญาชีวิตนี่เราจะได้จากไหนโอ้จะเป็นกิจกรรมฉลองเปิดเซิร์ฟใหม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็คือทำ quest ในระหว่าง7วันนี้แหละก็จะได้ไอเนี่ยสัญญาชีวิตนะคะแล้วก็มาเสี่ยง CMC กันมีทีมงานแจกรางวัลด้วยเอ้ยสุ่ม100ครั้งเอาดิเอาดิเอ้ย1,000ครั้งไม่ใช่100ครั้งสุ่ม1,000ครั้งได้หีบอันนี้เหรอ เปิดใช้หีบสมบัติโอเคเดี๋ยวขอกดรับป้ายนี่ก่อน กระเป๋าของเราอยู่ตรงไหน นี่ช่องกระเป๋านี่ไงหีบที่ได้รับมาเมื่อกี้นี้นะคะ เอาล่ะ เปิดเลย ปึ๊บ ก็จะได้ป้ายคำสั่งนะคะที่สามารถเอาไปสุ่มได้เนี่ย30 ครั้งแล้วก็เหมือนกับว่าจะล็อกอินไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ยก็จะได้ป้ายอัญเชิญสุ่มเนี่ยมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆก็ทั้งหมดเขาบอกว่าสุ่มได้ 1,000 ครั้งด้วยกันเลยนี่ก็จะเป็นแบบว่าล็อกอินสะสมไปเรื่อยๆนะคะได้ตั๋วสุ่มทุกวันทุกวันไปเรื่อยๆนั่นเองเอาล่ะเอาล่ะ สุ่มอยู่ตรงไหนอ่ะ <laughs> ในหัวข้อนี้ใช่ไหมเนื้อเรื่องนี่ไง เราจะต้องไปสุ่มกันที่โรงแรมจูอี้ที่เดิม อุ๊ย เราขอสำรวจก่อนนะคะ รู้สึกเขาจะมีสถานที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆ มีพระราชวังสมบัตินะคะ มีกิล มีรายการฟงหยุนนี่คืออะไรอะ่ะ เป็นชาร์ตอันดับนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีสะพานแห่งโชคชะตา นี่เราต้องเล่นด่านไปเรื่อยๆ ให้มันปลดล็อกระบบเหล่านี้นะคะ แล้วก็มีค่ายสมบัติ มีวังส่งพลัง วังส่งพลังนี้เราเปิดแล้วใช่ปะ
ฟังก์ชันถ่ายทอดวรยุทธ์จะทำให้จอมยุทธแข็งแกร่งขึ้น
อ๋อ นี่จะเป็นการรวม อัปเกรดจอมยุทธนั่นเองนะคะ จะเป็นการเพิ่มดาวก็คือถ้าเกิดเรามีฮีโร่ที่ซ้ำกันเนี่ย ก็สามารถเอามาเพิ่ม อัปเกรดวรยุทธ์ของจอมยุทธของเราได้ แล้วก็จะมีสนามฝึกพลังศิลปะป้องกันตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีหอการค้า หอการค้าตรงนี้เราสามารถมาซื้อของได้ จะมีของลดรางวัลรายวันด้วย แล้วก็จะมีร้าน skin ด้วย แต่ร้าน skin โหลดนิดนึง จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ไง อุ้ย skin เท่อะ นี่ อันนี้เท่อะดูดิ
傲骨凌寒风瑟瑟。
โห บางตัวละครเนี่ยยังเสียงภาคจีนนะ แต่ว่าเราก็ ไม่อะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามีคำอธิบายภาษาไทยนะคะเพื่อนๆ มา เราได้ป้ายมาเยอะแล้วเพื่อนๆ จริงๆเนี่ยอยากเคลียร์ด่านไปอีกสักนิดนึงให้เยอะๆกว่านี้ แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวลองสุ่มกันดูก่อนว่าจะโชคดีไหม คือถ้าโชคดีเนี่ยได้ SSR มาเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้เล่นต่อไง มันจะมีกำลังใจในการเล่น <laughs> ช่วยส่งพลังให้ด้วย ขอให้โชคดี ฟึบ SSR จงมาเลย อู้ได้แค่สีทองอะคะ สีทองนี่คือ
ประจำการด่านอาคเนย์ไม่เคยพัก
โอ้ ได้ตัวนี้ด้วยอะสำนักทรงซาน
นักรบในบางครั้งไร้ทางไป น้ำตาร่วงหล่นในความมืด
ก็สีทองอีกตัวล่ะ
ทิวาราตรีหมุนเวียนกำหนดชัด
อุ้ยตัวนี้เท่
ดำเนินชีวิตตามคันลองเวลา
ใจตรงชวน จากสำนักสุสานโบราณนะคะเป็นผีดิบแน่เลยตัวเนี้ย
แม้นปรารถนาคาถาอมตะ เกรงจะไม่มี
ชอบชอบชอบ
ลมพัดดาวมากอกร่วงหล่น
โอ้
ต้นหมากแผ่ใบใต้แสงจันทร์
ชอบ เสียงภาคอะ
ในห้องโถงเงียบสงบมีความทรงจำของกันและกัน
อย่างคลาสสิก
จะแสวงหาโชคไปใหญ่ หากโชคร้ายแม้แต่นอนก็หัวโขก
มีตุ้ยนุ้ยด้วย หูตาจวง
สวมหมวกขาดปิดหน้าเดินผ่านที่พลุกพล่านก็อัน
ชอบเสียงภาคมากเลยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะสุ่มกันต่อนะคะอุ้ย เรารู้สึกว่าสีทองเนี่ยจะโชคดีแล้วนะ ที่เราได้มาเนี่ยนะคะเพื่อนๆ สีฟูๆเนี่ย เพราะว่าตัวแรกตัวผู้เฒ่าคุณลุงเนี่ย ก็ได้จากการเติมเงินครั้งแรกนะเพื่อนๆ แล้วก็ได้ตัวจากสำนักสุสานโบราณที่เป็นจอมยุทธคนนี้อีกนะ เอ้ย เกมนี้ไม่เกลือ ไปกันต่อ เหลืออีก2ครั้ง มา ได้สีทองหนึ่ง เปิดดูสิใครเอ่ย
อย่าทักทายกันอย่างเอิกเกริก
อ้า ย
ข้ามีเรื่องราวที่ไม่อาจเอ่ยได้
ตัวละครอย่างเท่
เผชิญความตายมาแล้ว9
อะ
ครั้ง การขุดคุ้ยความลึกลับจิตวิญญาณของข้าถดถอย
โอ้โห เสียงพากย์นี่อย่างคม นี่องครักษ์หลีจุนนะคะเพื่อนๆตัวละครเท่มาก ชอบจริง
เสียงเสนาะหลิงหลิงขับกล่อมลมใต้
กูซูมู่หลงด้วยเหรอ
หงมาเยือนฉงจือชัด เมื่อจื่อกุยขี่ม้าเข้าหลินอัน กลิ่น
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะได้ตัวละครเจ๋งๆหลายตัวเหมือนกันขอลองสุ่มอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ มาเลยสีทองมาหนึ่ง ปึ๊บเปิดดูสิ อ๋อสำนักดาบคลั่ง
ปลาวาฬว่ายทวนคลื่นทะเล
วิ เจอคนจากกิวปาวานด้วยซ่งหญิงหนาน
มัจฉาดำหลบคนริมฝั่ง เทพธิดากลับภูผาไม่หวนมา
โหคือถ้าใครชอบภาพเกมแนวแบบจอมยุทธแบบนี้นะเพื่อนๆ ดาวน์โหลดมาลองเล่นกันเลยดีกว่าเราว่าน่าจะเล่นได้เรื่อยๆเพลินๆเลยนะคะคือถ้าเกมสไตล์ idle แบบนี้นะถ้าเพื่อนๆอยากแข่งขันอันดับนะคะก็แนะนำให้ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ที่เปิดใหม่นะสำหรับตอนนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยก็จะมีเซิร์ฟเวอร์ 27 กับ 28 นะคะที่เปิดใหม่แต่ว่าถ้าใครแบบว่าเข้ามาเล่นเอาบรรยากาศการเล่นเกมเพลินๆหรือว่าอะไรเนี่ยเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆเพราะว่าแนว idle เนี่ยเวลาที่มีคนผ่านด่านเลเวลสูงๆไปแล้วนะคะก็จะมีพวกรางวัลจากการผ่านภารกิจต่างๆนะทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะคะนี่แหละเกมภาพสวยๆแบบนี้นะยังไงก็ลองแวะไปเล่นกันนะคะมีใน store ไทยแล้วด้วยนะเสียงพากย์ไทยบรรยายไทยอะไรหลายๆอย่างเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยจากตอนก่อนหน้านี้นะคะที่เป็นเซิร์ฟนอกเนอะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะถ้าเกิดชอบคลิปของเรานะช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เสียงเพลงก็เพราะมากเลยนะคะฟังนี่อย่างเพลินเลยอะ